สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ปู เปอร์ตีส Club คลับของคนรักสุขภาพกันนะครับ ในวิดีโอนี้ผมมีข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารล่าสุด ที่จะช่วยดูแลผู้หญิงโดยเฉพาะนะครับ ซึ่ง EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่ต่อเนื่องจาก EP ที่ 1สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ฟัง EP ที่ 1 ก็ย้อนกลับไปรับฟังได้นะครับ แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมให้กำลังใจปูโปติสกันด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ติดตาม ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ปุ่มกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับใน EP ที่ 2 นี้นะครับ จะเป็นข้อมูลของโปรไบโอติก 3 สายพันธุ์ฮีโร่ของผู้หญิง ซึ่งผมได้นำมาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลยครับสำหรับโปรไบโอติก 3 สายพันธุ์ฮีโร่ของผู้หญิงเนี่ยนะครับ สายพันธุ์ที่ 1 ก็คือ Lactobacillus rhamnosus HN001 สายพันธุ์ที่ 2 ก็คือ Lactobacillus acidophilus LA14 และสายพันธุ์ที่ 3 นะครับก็คือ Lactobacillus acidophilus NCFM ซึ่งโปรไบโอติกทั้ง 3 สายพันธุ์นี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ของผู้หญิงเลยนะครับ เนื่องจากว่ามีการศึกษาแล้วก็วิจัยทางคลินิกกับผู้หญิงจำนวนมากเลยครับ ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจุดซ่อนเร้นของผู้หญิง เอาละครับ เรามาเริ่มเรียนรู้สายพันธุ์แรกกันเลยนะครับ สายพันธุ์ที่ 1 นะครับก็คือสายพันธุ์ Lactobacillus rhamnosus HN001 rhamnosus เป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งจากสกุล Lactobacillus นะครับ ชื่อเต็มๆก็คือ Lactobacillus rhamnosus บางครั้งนะครับก็อาจจะเรียกชื่อย่อก็ได้ครับว่า L rhamnosus สายพันธุ์นี้นะครับเป็นแบคทีเรียตามธรรมชาติที่สามารถพบได้ในร่างกายของมนุษย์ อย่างเช่น พบได้ในระบบการย่อยอาหารของเรา ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ รวมไปถึงในช่องคลอดของเพศหญิงนะครับ สายพันธุ์นี้ได้รับการวิจัยทางคลินิกจำนวนมากกับผู้หญิง โดยมักจะทดสอบควบคู่ไปกับสายพันธุ์ Lactobacillus acidophilus LA14 ซึ่งในงานวิจัยจะครอบคลุมไปถึงความปลอดภัยในการใช้โปรไบโอติกกับผู้หญิงในวัยผู้ใหญ่ทั่วๆไปนะครับ รวมไปถึงผู้หญิงในช่วงตั้งครรภ์ แล้วก็ไปจนถึงผู้หญิงในช่วงหลังการคลอดบุตรด้วยนะครับ ซึ่งการวิจัยก็จะได้ศึกษาถึงผลของการใช้โปรไบโอติกที่เกี่ยวข้องกับภาวะซึมเศร้าหรือความวิตกกังวลหลังการคลอด แล้วก็ภาวะการเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ แล้วก็ประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกัน รวมไปถึงสุขภาพช่องคลอดของเพศหญิงนะครับ และเพื่อนๆทราบไหมครับว่าทำไมโปรไบโอติกจึงสำคัญสำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์ เป็นที่รู้กันอยู่ทั่วไปแล้วนะครับว่าสุขภาพในระหว่างตั้งครรภ์ของเพศหญิงเนี่ยมีความสำคัญมากๆคุณแม่หลายๆคนก็จึงได้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสนับสนุนสุขภาพของทารกที่อยู่ในครรภ์นะครับ แต่รู้หรือไม่ว่าด้วยปัจจัยที่มีต่อสุขภาพของผู้หญิงตั้งครรภ์เองนั่นแหละครับที่อาจส่งผลกระทบต่อลูกน้อยทั้งก่อนแล้วก็หลังคลอดได้เหมือนกันครับ หนึ่งในปัจจัยนั้นก็คือการเปลี่ยนแปลงของสมดุลจุลินทรีย์ทั้งในลำไส้แล้วก็ในช่องคลอดของผู้หญิงครับ ซึ่งความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ก็มาจากการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนในช่วงระยะเวลาต่างๆในระหว่างการตั้งครรภ์ของเพศหญิงนั่นเองครับ ซึ่งในไตรมาสที่ 1 หรือไตรมาสแรกเนี่ยนะครับ จุลินทรีย์ทั้งในลำไส้แล้วก็ในช่องคลอดเนี่ยค่อนข้างที่จะยังคงที่อยู่ แต่หลังจากไตรมาสที่ 1 ถึงไตรมาสที่ 3 นะครับจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เด่นชัดมากขึ้น ซึ่งก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดภาวะที่ผิดปกติต่างๆได้ครับอย่างเช่น ภาวะช่องคลอดอักเสบจากเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์ หรือว่าภาวะซึมเศร้าความวิตกกังวลหลังการคลอดบุตรครับ จากการวิจัยที่เกิดขึ้นใหม่ๆแสดงให้เห็นว่าการเสริมโปรไบโอติกจากไตรมาสแรกเป็นต้นไป อาจให้ประโยชน์ต่อสุขภาพของหญิงตั้งครรภ์รวมไปถึงทารกด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูประเด็นในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้โปรไบโอติกสายพันธุ์แลคโตบาซิลลัส ลามโนซัส HN001 นะครับ ซึ่งมีการศึกษาในระดับ Gold Standard ในปี 2009 นะครับ ได้ประเมินด้านความปลอดภัยในการใช้โปรไบโอติกในสายพันธุ์ลามโนซัส HN001 เอาไว้ว่า จากการทดลองทางคลินิกในผู้หญิงกว่า 500 คนนะครับตลอดระยะเวลาการตั้งครรภ์ไปจนถึง 6 เดือนหลังการคลอดบุตรเลยนะครับรวมไปถึงทารกที่แรกเกิดตลอดระยะเวลาไปอีก 2 ปีครับพบว่า ไม่มีผลกระทบต่อการคลอดบุตรของหญิงตั้งครรภ์นะครับ และก็ไม่มีรายงานผลข้างเคียงอื่นๆด้วยครับ นั่นหมายความว่าการเสริมโปรไบโอติกสายพันธุ์ Rhamnosus HN001 เนี่ยมีความปลอดภัยครับ ต่อไปก็จะเป็นการศึกษาในหัวข้อต่างๆนะครับรวมถึงผลสรุปว่าเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆดูที่หน้าจอได้เลยนะครับ มาดูที่หัวข้อแรกเลยครับ การศึกษาในหัวข้อภาวะซึมเศร้าและก็ความวิตกกังวลหลังการคลอดนะครับ ปัจจัยหนึ่งที่เชื่อมโยงลำไส้แล้วก็อารมณ์ของคนเรานะครับก็คือสารที่ชื่อว่าเซโรโทนิน ซึ่งประมาณ 80-90% เนี่ยจะถูกสังเคราะห์ขึ้นบริเวณระบบทางเดินอาหารครับ และก็ส่วนอีกประมาณสัก 10-20% ก็ถูกสังเคราะห์ขึ้นที่สมองของเราครับ สารเซโรโทนินเป็นสารสื่อประสาทที่ส่งผลต่อการทำงานหลายๆประการของร่างกายของเรานะครับ อย่างเช่น การเคลื่อนไหวของลำไส้ นอกจากนี้ยังมีความเกี่ยวข้องกับจิตใจแล้วก็อารมณ์ของคนเราได้ด้วยนะครับ หากร่างกายของเรามีระดับเซโรโทนินที่ลดลง ก็จะส่งผลต่อภาวะความเครียดที่สูงขึ้นครับ ซึ่งก็จะนำไปสู่ความวิตกกังวล และก็ภาวะซึมเศร้าได้นะครับ ซึ่งความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ สามารถที่จะรบกวนการสร้างสารเซโรโทนินได้ครับ ปัจจุบันพบว่าอาจจะพบภาวะซึมเศร้า และก็ความวิตกกังวลหลังคลอดได้ประมาณ 10-15% ของผู้หญิงตั้งครรภ์เลยนะครับ เรามาดูผลการศึกษากันนะครับ ผลการศึกษาภาวะซึมเศร้าแล้วก็ความวิตกกังวลหลังคลอดกับการเสริมโปรไบโอติก การศึกษาในปี 2017 นะครับ ในผู้หญิง 380 คน ขณะมีอายุครรภ์ 14-16 สัปดาห์ โดยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มที่ได้รับยาหลอก แล้วก็กลุ่มที่ได้รับโปรไบโอติก HN001 ในปริมาณ 6,000 ล้านตัวหรือว่า 6,000 ล้าน CFU ต่อวัน ในระหว่างการตั้งครรภ์ไปจนกระทั่ง 6 เดือนหลังการคลอดบุตรเลยนะครับ พบว่าผู้หญิงในกลุ่มที่ได้รับโปรไบโอติก มีรายงานภาวะความซึมเศร้า และก็ความวิตกกังวลเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าโปรไบโอติกสามารถที่จะไปปรับปรุงสมดุลจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้และก็ในช่องคลอดเนี่ยให้เกิดภาวะสมดุลขึ้น ก็จะทำให้สารเซโรโทนินเนี่ยสามารถสร้างขึ้นมาได้อย่างตามปกตินะครับเอาละครับ เรามาดูอีกหัวข้อหนึ่งครับ นั่นก็คือ การศึกษาในหัวข้อโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะครับ จากการศึกษาในปี 2016 นะครับ คาดว่ามี 8-24% ของผู้หญิงตั้งครรภ์ที่อาจพบภาวะของโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ได้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้การวินิจฉัยโรคเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยนะครับ ก็มักจะโยงไปยังปัจจัยก็เพียงน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นหรือว่าอ้วนขึ้น หรือว่าในกลุ่มของเชื้อชาติใดเชื้อชาติหนึ่ง แต่ในปัจจุบันเนี่ยพบว่าสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้นั่นแหละครับ อาจเป็นปัจจัยหนึ่งของโรคนี้ได้ครับ ซึ่งผลการศึกษาการเสริมโปรไบโอติกกับโรคเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์นะครับ พบว่าสามารถลดอัตราการเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ได้อย่างมีนัยสำคัญเลยครับ ลองดูที่กราฟเลยนะครับ กราฟทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ โดยยังไม่ได้แยกกลุ่มนะครับ ว่าเป็นช่วงผู้หญิงอายุเท่าไหร่ แล้วก็มีประวัติเป็นโรคของเบาหวานขณะตั้งครรภ์หรือไม่นะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า ในกลุ่มของผู้หญิงในภาพรวมเนี่ย ผู้หญิงที่เสริมโปรไบโอติกเนี่ยก็จะมีภาวะโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์เนี่ยลดลงครับ เมื่อเทียบกับยาหลอก แต่ถ้าดูภาพขวามือนะครับ ซึ่งก็จะแยกเป็น 2 กลุ่มครับ อย่างชัดเจนเลยว่ากลุ่มผู้หญิงที่อายุมากกว่า 35 ปีตั้งครรภ์อยู่ กับกลุ่มผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อยู่ แล้วก็เคยมีประวัติเป็นโรค GDM หรือว่าโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์เนี่ยนะครับ ก็จะสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยครับว่า ผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า 35 ปี แล้วก็ในกลุ่มผู้หญิงที่มีประวัติของโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์เนี่ยนะครับ เมื่อเสริมโปรไบโอติก ก็จะสามารถที่จะลดภาวะโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์เนี่ยได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ เมื่อเทียบกับยาหลอกครับ ต่อไปนะครับก็คือ การศึกษาในหัวข้อ ภาวะช่องคลอดอักเสบจากแบคทีเรีย ซึ่งในภาษาอังกฤษโรคนี้นะครับ ตัวย่อก็คือ BV ครับ จากการศึกษาในปี 2011 นะครับ แล้วก็ในปี 2013 เนี่ยพบว่า ความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในช่องคลอดของผู้หญิงตั้งครรภ์สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ร้ายแรงได้เหมือนกันนะครับ โดยหญิงตั้งครรภ์หลายๆคนเลยครับ มักจะประสบปัญหาภาวะช่องคลอดอักเสบจากเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเมื่อเกิดโรคนี้ขึ้นมานะครับ แพทย์ก็อาจจะต้องให้ใช้ยาปฏิชีวนะครับ ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของทารกในครรภ์ที่จะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหอบหืด โรคภูมิแพ้ แล้วก็โรคกลากหรือโรคผิวหนังในเด็กได้ครับ คราวนี้มาดูผลการศึกษานะครับ เพื่อนๆลองดูที่หน้าจอนะครับ จะมีกราฟอยู่ทางด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ อันนี้จะให้ดูกราฟด้านซ้ายกันก่อน กราฟด้านซ้ายนะครับ จะเป็นการให้คะแนนการนับจำนวนแบคทีเรีย หรือที่นักวิชาการจะเรียกว่า Nugent Score ซึ่ง Nugent Score เนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าได้คะแนน0ถึง3อันนั้นหมายถึงว่าภาวะแบคทีเรียที่อยู่ในช่องคลอดเนี่ยเป็นปกตินะครับ ไม่มีภาวะของโรค BV แต่อย่างใด ส่วนคะแนนสูงขึ้นไปก็คือ4ถึง6อันนี้ก็คือเป็นภาวะก้ำกึ่งแล้วนะครับ ที่อาจจะเป็นโรค BV ก็ได้ แต่ถ้ามีคะแนน 7 ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือมีภาวะช่องคลอดอักเสบ หรือว่าเป็นโรค BV แล้วนะครับ คราวนี้มาดูที่กราฟนะครับ กราฟจะมีทั้งหมด 4 แท่งใช่ไหมครับ กราฟทางด้านซ้ายมือ 2 แท่งแรกเนี่ยจะเป็น baseline baseline ก็คือก่อนเสริมโปรไบโอติก ก่อนเสริมโปรไบโอติกเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ ผู้หญิง 2 กลุ่ม กลุ่มด้านซ้ายที่เป็นแท่งสีชมพูนะครับ กับกลุ่มด้านขวาเป็นแท่งยาหลอกก็คือแท่งสีเทา และหลังจากมีการกินโปรไบโอติกผ่านไป 15 วันนะครับ ก็จะพบว่าในกลุ่มที่เสริมโปรไบโอติก ดูแท่งสีชมพูนะครับ คะแนนจาก 5.09 คะแนนลดลงมาเหลือ 2.9 เท่านั้นเองครับ คราวนี้มาดูกราฟทางด้านขวามือบ้างนะครับ ทางด้านซ้ายมือเป็นงานวิจัยทางคลินิกครับ ก็คือการนับแบคทีเรียกันเลย แต่กราฟทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นการตอบแบบสอบถามครับ ซึ่งก็จะเป็นการตอบแบบสอบถามของผู้หญิงที่ได้รับการทดลองหรือได้รับการวิจัยเนี่ยนะครับว่า เอ๊ะ เมื่อมีอาการภาวะอักเสบจากแบคทีเรียเนี่ย อาการคันเป็นอย่างไรบ้าง การมีตกขาวเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งจากการตอบแบบสอบถามนะครับ ก็พบว่าจำนวนของผู้หญิงที่ได้รับการวิจัยหลังการใช้โปรไบโอติกเป็นระยะเวลา 15 วันเนี่ยนะครับ สามารถที่จะลดอาการคัน ลดอาการที่มีตกขาวเนี่ยได้มากกว่ายาหลอกอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ และนี่ก็คือผลการศึกษาในเรื่องของภาวะช่องคลอดอักเสบจากแบคทีเรียนะครับ กับการเสริมโปรไบโอติก ต่อไปนะครับก็จะเป็นผลการศึกษาการเสริมโปรไบโอติกกับภาวะผิดปกติในช่องคลอด อันนี้ก็คือผิดปกติในช่องคลอดของผู้หญิงทั่วๆไปเลยนะครับ ซึ่งอาจจะตั้งครรภ์หรือไม่ตั้งครรภ์ก็ได้เนี่ยนะครับ เช่น การมีตกขาวหรือว่าการมีอาการคันนะครับ การศึกษาในปี 2019 ในผู้หญิงทั่วไปจำนวน 48 คนนะครับที่ไม่ได้ตั้งครรภ์ แต่ว่ามีภาวะผิดปกติในช่องคลอดอยู่นะครับ อย่างเช่น มีตกขาวผิดปกติ แล้วก็มีอาการคันอยู่เนี่ย โดยดูผลของการใช้โปรไบโอติกกับยาหลอก ตลอดระยะเวลาของการมีรอบเดือนนะครับ เป็นระยะเวลาถึง 6 เดือนเลย พบว่าผู้หญิงในกลุ่มที่ใช้โปรไบโอติกจะมีอาการที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ ทั้งผู้หญิงที่มีอาการคันแล้วก็ตกขาวที่ผิดปกตินะครับ นั่นหมายความว่า ผู้หญิงที่เสริมโปรไบโอติกสามารถที่จะลดความเสี่ยงหรือลดภาวะผิดปกติในช่องคลอดได้อย่างดีเลยครับ ที่เกี่ยวข้องกับการมีตกขาวผิดปกติแล้วก็อาการคันครับ คราวนี้มาดูบทสรุปการวิจัยทางคลินิกนะครับ ในกลุ่มของผู้หญิงทั่วไป ผู้หญิงตั้งครรภ์ไปจนถึงผู้หญิงหลังการคลอดบุตรนะครับ การเสริมโปรไบโอติกในผู้หญิงในช่วงตั้งครรภ์เป็นมิติใหม่ของการวิจัย เนื่องจากสุขภาพของมารดาระหว่างการตั้งครรภ์มีความสำคัญมากต่อทารกในครรภ์นะครับ จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส รามโนซัส สายพันธุ์ HN001 ได้รับการทดลองอย่างกว้างขวางในผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ รวมไปถึงผู้หญิงช่วงตั้งครรภ์ครับ แล้วก็ในช่วงหลังการคลอดบุตรด้วย ซึ่งจากการวิจัยแสดงให้เห็นถึงความปลอดภัย แล้วก็ประสิทธิภาพที่มีต่อสุขภาพนะครับ สรุปในภาพรวมเนี่ย จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส รามโนซัส HN001 จึงเป็นหนึ่งในจุลินทรีย์ไม่กี่สายพันธุ์เลยครับ ที่สามารถสนับสนุนความเป็นอยู่ที่ดีของผู้หญิงได้ครับ แล้วก็นี่ก็ผ่านไปแล้ว1สายพันธุ์นะครับ มาดูสายพันธุ์ที่2กันครับ นั่นก็คือ สายพันธุ์แลคโตบาซิลลัส แอลซิโดฟิลัส LA14 ครับ แอลซิโดฟิลัส เป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งจากสกุลแลคโตบาซิลลัสนะครับ ซึ่งถ้าจะเรียกชื่อเต็มนะครับก็คือ Lactobacillus acidophilus บางครั้งก็ย่อเป็น L. acidophilus ก็ได้ครับ สายพันธุ์นี้นะครับเป็นแบคทีเรียตามธรรมชาติที่สามารถพบได้ในร่างกายของมนุษย์นะครับ อย่างเช่น พบได้ในปาก พบได้ในลำไส้เล็ก พบได้ในลำไส้ใหญ่ รวมไปถึงพบได้ในช่องคลอดของเพศหญิงเช่นเดียวกันครับ คุณสมบัติเด่นของโปรไบโอติกสายพันธุ์ Acidophilus LA14 เนี่ยนะครับ แบคทีเรียสายพันธุ์นี้ทนทานต่อสภาวะในระบบทางเดินอาหารได้ดีครับ เป็นแบคทีเรียที่ดี เป็นมิตรกับมนุษย์ ซึ่งแบคทีเรียในสายพันธุ์ของแลคโตบาซิลลัสนะครับ จะสามารถสร้างกรดแลคติก ที่มันจะไม่เอื้ออำนวยต่อการมีอยู่ของแบคทีเรียตัวร้ายครับ นั่นก็หมายความว่าจะทำให้แบคทีเรียตัวร้ายๆเนี่ยลดจำนวนลงไป ส่งผลต่อดุลนิเวศจุลินทรีย์ที่ดี จึงก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพของมนุษย์ครับ ซึ่งโดยสรุปก็คือ Lactobacillus acidophilus LA14 เนี่ยนะครับ จะช่วยสร้างสมดุลหรือว่าดุลนิเวศที่เหมาะสม ในระบบลำไส้แล้วก็ในระบบช่องคลอดของเพศหญิงนะครับ คราวนี้ก็มาดูบทบาทของจุลินทรีย์สายพันธุ์ Lactobacillus acidophilus LA14 กับสุขภาพจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงกันนะครับ ในช่องคลอดของเพศหญิง จะมีจุลินทรีย์ Lactobacillus เป็นจุลินทรีย์ประจำถิ่นอยู่นะครับ หรือเราจะเรียกว่าเจ้าถิ่นก็ได้นะครับ หากจุลินทรีย์ประจำถิ่นลดจำนวนลง จุลินทรีย์ตัวร้ายๆก็จะเข้ามาอยู่แทนที่ครับ ซึ่งก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพช่องคลอดของเพศหญิงได้ครับ ในการทดลองทางคลินิกที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพช่องคลอดนะครับ พบว่าโปรไบโอติกสายพันธุ์ Lactobacillus acidophilus LA14 เนี่ยนะครับ เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่ช่วยฟื้นฟูสุขภาพช่องคลอดได้ เมื่อใช้ควบคู่ไปกับ Lactobacillus rhamnosus HN001 ครับ จึงสรุปได้ว่า จุลินทรีย์ Lactobacillus acidophilus LA14 เป็นหนึ่งในจุลินทรีย์ไม่กี่สายพันธุ์นะครับ ที่สามารถสนับสนุนความเป็นอยู่ที่ดีของผู้หญิงได้เช่นเดียวกันครับ ต่อไปครับก็เป็นโปรไบโอติกสายพันธุ์ที่ 3 นะครับ ที่เป็นฮีโร่ของผู้หญิงนั่นก็คือ สายพันธุ์ Lactobacillus acidophilus NCFM Lactobacillus acidophilus NCFM เป็นสายพันธุ์ที่มีการวิจัยทางคลินิกมากที่สุดของสายพันธุ์ Acidophilus ได้รับการทดสอบอย่างกว้างขวางนะครับ ทั้งในหลอดทดลอง แล้วก็ในการศึกษาในสัตว์ รวมไปถึงการทดลองคลินิกกับมนุษย์มากกว่า 45 การทดลองเลยครับ สายพันธุ์นี้ได้รับการประเมินความปลอดภัยในการใช้ แล้วก็ความสามารถในการอยู่รอดของจุลินทรีย์ โดยสายพันธุ์นี้สามารถยึดเกาะผนังลำไส้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆครับ ก็จึงไปแย่งพื้นที่ของจุลินทรีย์ตัวร้ายๆครับ ให้ลดจำนวนลงครับ ซึ่งหัวข้อในการวิจัยโปรไบโอติกสายพันธุ์ Lactobacillus acidophilus NCFM เนี่ยนะครับ การวิจัยทางคลินิกจะมุ่งเน้นไปที่ผลของการใช้โปรไบโอติกที่มีผลต่ออาการของโรคลำไส้แปรปรวน ก็คืออาการปวดท้องแล้วก็ท้องอืดนะครับ ของโรคลำไส้แปรปรวน แล้วก็การสนับสนุนระบบทางเดินอาหารแล้วก็สุขภาพทั่วๆไป รวมไปถึงการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็สุขภาพช่องคลอดของเพศหญิงด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละการศึกษากันนะครับ ในการศึกษาแรกครับก็คือ การศึกษาในหัวข้อ การใช้ NCFM กับโรคลำไส้แปรปรวนนะครับ ซึ่งโรคลำไส้แปรปรวนเนี่ยตัวย่อภาษาอังกฤษก็คือโรค IBS ครับ ในงานวิจัยในปี 2000 โดยการทดลองทางคลินิกแบบสุ่ม ควบคุมโดยใช้ผู้เข้าร่วม 26 คนนะครับ ในกลุ่มผู้ที่มีอาการลำไส้แปรปรวนอยู่แล้ว โดยในงานวิจัยนี้ก็จะมีการให้อาหารเสริมโปรไบโอติกที่มีสายพันธุ์ Lactobacillus NCFM เนี่ยเป็นระยะเวลา 4-6 สัปดาห์เลยนะครับ แล้วก็จะสังเกตอาการนะครับของผู้ที่มีอาการปวดท้องแล้วก็ท้องอืดเป็นประจำเนี่ยว่ามีอาการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งผลการศึกษาเนี่ยพบว่า ผู้ที่เข้าร่วมการทดสอบเนี่ยมีอาการดีขึ้นสำหรับอาการท้องอืดเนี่ยถึง 73% แล้วครับ แล้วก็มีอาการดีขึ้นสำหรับผู้ที่มีอาการปวดท้อง หรือว่าอาการเกร็งที่ท้องหรือเป็นตะคริวที่ท้องเนี่ยถึง 62% เลยนะครับ นั่นก็จะสรุปได้ว่าการเสริมโปรไบโอติกสายพันธุ์ NCFM เนี่ยกับโรคลำไส้แปรปรวนเนี่ยจะทำให้อาการเหล่านี้เนี่ยมีอาการลดลงได้ครับ นอกจากนี้นะครับยังมีผลการศึกษาอีกการศึกษาหนึ่งนะครับในปี 2016 ซึ่งเป็นการทดลองขนาดใหญ่เลยนะครับ โดยศึกษาผู้ที่มีอาการทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดที่เกี่ยวข้องกับโรค IBS หรือว่าโรคลำไส้แปรปรวนเนี่ยนะครับจำนวน 391 คน โดยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม ก็คือผู้ที่เสริมโปรไบโอติกสายพันธุ์ Lactobacillus acidophilus NCFM ในจำนวน 1,000 ล้าน CFU เนี่ย 1 กลุ่ม ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็จะให้เสริมมากขึ้นครับก็คือ 10,000 ล้าน CFU และในกลุ่มที่3เนี่ยนะครับก็จะให้เสริมเป็นยาหลอกธรรมดาครับ ซึ่งระยะเวลาการเสริมเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลา 12 สัปดาห์นะครับ ซึ่งผลการศึกษานะครับเพื่อนๆก็ดูที่กราฟที่หน้าจอได้เลยนะครับก็พบว่าการเสริมโปรไบโอติกสามารถที่จะลดความรุนแรงของอาการปวดท้องได้สูงกว่ายาหลอกมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นที่สังเกตด้วยนะครับว่าการเสริมโปรไบโอติกในจำนวนที่มากขึ้นก็คือ 10,000 ล้าน CFU เนี่ยจะได้ผลดีกว่า 1,000 ล้าน CFU ด้วยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการศึกษาในหัวข้อการใช้โปรไบโอติก NCFM เนี่ยกับระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ซึ่งมีการศึกษาในปี 2009 เกี่ยวกับผลกระทบของการใช้โปรไบโอติกต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน โดยสายพันธุ์ NCFM ได้รับการศึกษาร่วมกับสายพันธุ์อื่นๆนะครับ โดยการศึกษานี้นะครับจะศึกษาในเด็กที่มีอายุ 3-5 ปีครับจำนวน 326 คน โดยมีการควบคุมด้วยยาหลอก โดยเด็กจะได้รับอาหารเสริมโปรไบโอติกวันละ 2 ครั้งนะครับ เป็นระยะเวลา 6 เดือน ผลการศึกษานะครับพบว่าเด็กที่ได้รับอาหารเสริมโปรไบโอติกจะมีอาการไข้ลดลง 45% ครับ มีอาการไอลดลง 41% มีอาการน้ำมูกไหลลดลง 7% แล้วก็มีการใช้ยาปฏิชีวนะลดลง 65% นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับยาหลอก นั่นก็หมายความว่าการเสริมโปรไบโอติกในสายพันธุ์ NCFM เนี่ยนะครับ ก็จะช่วยดูแลสุขภาพของระบบภูมิคุ้มกันครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเพศหญิงโดยเฉพาะเลย ก็คือการศึกษาในหัวข้อ การใช้โปรไบโอติกสายพันธุ์ NCFM กับเชื้อแคนดิดา เชื้อแคนดิดาเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับ ที่พบได้ตามส่วนต่างๆ ในร่างกายของมนุษย์เป็นปกติเลยทั้งเพศชายและก็เพศหญิง เช่น สามารถพบได้ที่ผิวหนัง ในช่องปาก อวัยวะต่างๆ รวมไปถึงในช่องคลอดของเพศหญิงนะครับ ปกติแล้วเชื้อแคนดิดาจะถูกควบคุมโดยจุลินทรีย์ประจำถิ่นชนิดอื่นๆนะครับ อย่างเช่น แบคทีเรียแลคโตบาซิลัสนี่แหละครับ แต่เจ้าเชื้อแคนดิดาเนี่ยตัวมันเป็นเชื้อที่ชอบฉวยโอกาสมากๆเลย สามารถที่จะเจริญเติบโตแบ่งจำนวนเพิ่มจำนวนของตัวเองเนี่ยมากขึ้นได้ ถ้ามีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อตัวมันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อชุมชนของแบคทีเรียแลคโตบาซิลัสซึ่งเป็นเจ้าถิ่นเนี่ยลดจำนวนลง หรือว่าในบางครั้งภูมิคุ้มกันของเราต่ำลง หรือสำหรับเพศหญิงนะครับ ที่มีสภาวะความเป็นกรดเป็นด่างในช่องคลอดเปลี่ยนแปลงไป ภาวะเหล่านี้แหละครับ เชื้อแคนดิดาก็จะเริ่มฉวยโอกาสในการเพิ่มจำนวนเจริญเติบโตขึ้น แล้วก็จะก่อให้เกิดความผิดปกติของสุขภาพช่องคลอดของเพศหญิงต่อมาครับ จากผลการศึกษาการใช้ NCFM กับเชื้อแคนดิดาเนี่ยนะครับ สายพันธุ์ NCFM เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่ได้รับการศึกษาถึงผลกระทบที่มีต่อเชื้อแคนดิดา โดยเมื่อเสริมโปรไบโอติกสายพันธุ์ NCFM เป็นประจำ ก็จะพบว่าแลคโตบาซิลลัสสายพันธุ์ NCFM เนี่ยก็จะสามารถที่จะเติบโต แล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะสามารถไปยึดเกาะผนังกันลำไส้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็จะช่วยปรับสภาวะความเป็นกรดเป็นด่างให้เหมาะสม ก็จะส่งผลให้เชื้อโรคตัวร้ายๆนะครับ โดยเฉพาะเชื้อแคนดิดาเนี่ยลดจำนวนลงไปครับ นั่นก็หมายความว่าการที่เราเสริมโปรไบโอติกสายพันธุ์นี้เข้าไป ก็จะไปแย่งพื้นที่คืนจากเชื้อแคนดิดานั่นเองครับ ซึ่งจากการศึกษาก็จะสรุปได้ว่า จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส แอลซิโดฟิลัส สายพันธุ์ NCFM ก็เป็นหนึ่งในจุลินทรีย์ไม่กี่สายพันธุ์ครับ ที่จะสามารถสนับสนุนความเป็นอยู่ที่ดีของผู้หญิงได้ครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับ ที่ผมคัดเลือกมาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันของโปรไบโอติก 3 สายพันธุ์ฮีโร่ของผู้หญิง เอามาทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะครับ สายพันธุ์ที่ 1 ก็คือ Lactobacillus rhamnosus HN001 สายพันธุ์ที่ 2 ก็คือ Lactobacillus acidophilus LA14 สายพันธุ์ที่ 3 ก็คือ Lactobacillus acidophilus NCFM ครับ 3 สายพันธุ์ฮีโร่ของผู้หญิงครับสำหรับผู้หญิงที่ต้องการดูแลสุขภาพระบบทางเดินอาหาร สุขภาพระบบภูมิคุ้มกัน รวมไปถึงสุขภาพของจุดซ่อนเร้น ก็ขอแนะนำเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกที่เหมาะสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ เรามาดูส่วนประกอบสำคัญใน1ซองกันนะครับ ว่ามีส่วนประกอบอะไรกันบ้าง ส่วนประกอบสำคัญใน1ซองนะครับ จะประกอบไปด้วย จุลินทรีย์โปรไบโอติก 3 สายพันธุ์ สูตรเฉพาะสำหรับผู้หญิงเลยครับ ในปริมาณรวม 10.4 พันล้านตัว ซึ่งโปรไบโอติก 3 สายพันธุ์ก็ได้แก่ สายพันธุ์ที่ 1 นะครับ ก็คือ Lactobacillus rhamnosus HN001 สายพันธุ์ที่ 2 ก็คือ Lactobacillus acidophilus LA14 และสายพันธุ์ที่ 3 นะครับ ก็คือ Lactobacillus acidophilus NCFM ครับ โปรไบโอติก W นะครับ จะเป็นสูตรซินไบโอติกนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าจะมีส่วนผสมของพรีไบโอติกอยู่ด้วย แล้วก็จะมีพรีไบโอติกถึง 2 ชนิดเลยครับ นั่นก็คืออินูลินและฟรุกโตโอลิโกแซคคารายด์ และนอกจากนี้ก็ยังมีส่วนผสมของผลไม้นะครับ นั่นก็คือแครนเบอรี่ ผลไม้ที่ได้รับความนิยมในเรื่องของสุขภาพทางเดินปัสสาวะนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงที่ต้องการดูแลสุขภาพเฉพาะตัว สุขภาพจุดซ่อนเร้นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับโปรไบโอติกสูตรเฉพาะสำหรับผู้หญิง ให้ผู้หญิงรู้สึกสุขภาพดี รู้สึกสดชื่น มั่นใจในทุกๆวันครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ ชอบใจก็อย่าลืมกดแชร์ แต่ที่แน่ๆสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ